สวัสดีครับพบกับเขาว่ามา วันนี้อยู่ว่างๆครับทุกคนก็คงว่างเหมือนกัน มาทำกับข้าวกันไหมครับ มีเมนูมานำเสนอ วันนี้จะเป็นแกงเขียวหวานไก่กรอบครับ ทุกคนคงเคยกินแกงเขียวหวานมาแล้วใช่ไหมครับ แกงเขียวหวานหมูเขียวหวานเนื้อเขียวหวานไก่ วันนี้จะเป็นไก่กรอบครับขั้นตอนไม่ยาก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ว่าทำกันยังไง เป็นไงครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ แกงเขียวหวานไก่กรอบ เมนูไม่น่าเบื่อ ดัดแปลงจากแกงเขียวหวานธรรมดาให้เป็นแกงเขียวหวานไก่กรอบ ก็อร่อยดีนะครับ แล้วก็ใครที่มีร้านก็ผมว่าไปทำเป็นเมนูในร้านได้นะครับ ถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเราจะทำอะไรกันต่อไป ติดตามที่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ